หลังจากที่เราเช่าโฮสต์เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ล็อกอินเข้ามาในระบบนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตการสร้าง subdomain อันนี้ผมจะสอนเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์นะครับ ผมใช้ชื่อว่า Shop แล้วคลิกที่ปุ่มโอเค คลิกปุ่มโค้ดนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง subdomain นะครับ ก็คือโดเมนย่อย แล้วก็ทำการสร้างฐานข้อมูลนะครับ หรือ Database เพื่อเราจะติดตั้ง WordPress ก็ให้ไปที่เมนู Database คลิกปุ่ม Add Database อันนี้ผมตั้งชื่อว่า Shop นะครับ Database Username ผมก็ใช้คำว่า Shop ส่วน Password ก็เอาที่ท่านผู้ชมจำได้ง่ายๆนะครับ แล้วคลิกที่ปุ่มโอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้าง Database ต่อไปก็จะมาสร้าง เอฟ ที พี สำหรับอัปโหลดข้อมูลนะครับ ที่ subdomain shop dot puripat dot com คลิกที่ไอคอน เอฟ ที พี คลิกปุ่ม Add an เอฟ ที พี Account ตรงนี้ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ตรง เอฟ ที พี Account Name พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตรง Home Directory ให้คลิกที่ไอคอนโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็มาเลือกเว็บไซต์ที่เราต้องการ คลิกปุ่มโอเค ตรง Password ก็ใส่ Password ที่เราจำง่ายๆนะครับ เป็นตัวเลขแล้วก็อักษรภาษาอังกฤษ ทั้งตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กผสมกันนะครับ แล้วคลิกที่โอเค เราก็จะได้ เอฟ ที พี แล้วนะครับ ก็ Copy ตัวนี้เอาไว้ คลิกที่โลโก้ Windows ไปที่แอป All App นะครับ ใครที่ยังไม่เคยติดตั้งโปรแกรม FileZilla ก็ไปพิมพ์ในช่องค้นหา Google นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ทำการติดตั้ง ผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าอันนี้ FileZilla มันเป็นโปรแกรมฟรี แล้วก็สามารถหาดาวน์โหลดได้ง่าย แล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาก็ดับเบิลคลิก เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม next next ไปเรื่อยๆจนจบ ก็จะเป็นการสามารถติดตั้งโปรแกรม FileZilla ได้แล้วนะครับ คลิกที่ FileZilla ตรงโฮสต์เราก็ใส่ชื่อเว็บไซต์เข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ใส่ username แล้วก็ password แล้วคลิกปุ่ม Quick Connect คลิกที่โอเค เราก็จะได้ <coughs> ไฟล์ว่างๆมาหนึ่งไฟล์นะครับ index dot html ก็ลองเข้าไปดู กดปุ่ม Enter นะครับ หน้าตาของไฟล์ index dot html นะครับ ก็ทำการไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ delete ทิ้งทั้งหมดนะครับ กดปุ่ม yes เสร็จแล้วเราจะติดตั้ง WordPress ก็ต้องอัปโหลด WordPress ขึ้นไปก่อนนะครับ เอาเฉพาะโฟลเดอร์ที่อยู่ข้างในตัวโฟลเดอร์ WordPress นะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู พี ขีด admin ดับเบิลยู พี ขีด content ดับเบิลยู พี ขีด include ก็ให้เรากด Ctrl A นะครับ ไฮไลท์เอาทั้งหมดให้ครบทุกไฟล์นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ คลิกขวาแล้วก็คลิกอัปโหลด หลังจากอัปโหลด WordPress เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่เว็บเบราว์เซอร์ หน้าตาการติดตั้ง WordPress ก็จะแสดงขึ้นมา ให้เลื่อน scroll bar ลงไปด้านล่างนะครับ ไปหาคำว่าภาษาไทย คลิกที่ไทยแล้วก็คลิกต่อไป คลิก Let's go นะครับ Database Name ก็ใส่ชื่อ Database ที่เราได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตรง Database Host นะครับ ก็ให้ใส่เป็น Localhost แบบนี้ ส่วน Table Prefix ก็เปลี่ยนสักหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันแฮกเกอร์ แล้วคลิกที่ Submit คลิกที่ Run the Installation ตรง Subtitle ก็ใส่คำว่า ร้านค้าออนไลน์ Username ก็อาจจะกรอกเป็น Shop ส่วน Password ก็เอาตามที่ท่านผู้ชมจำง่ายๆนะครับ แล้วก็มีตัวเลข แล้วก็อักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ อักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กผสมกันไปนะครับ เมื่อกรอก password กรอก Your Email เสร็จแล้วก็คลิกที่ Install WordPress คลิกที่ Login ตรงนี้เป็น Shop ครับ คลิกปุ่ม Login อันนี้ก็เป็นระบบหลังบ้านของ WordPress นะครับ ที่เราติดตั้งบนเว็บไซต์จริง เอาเมาส์ไปชี้ที่ร้านค้าออนไลน์เสร็จแล้ว คลิกที่ Visit Site นะครับ หน้าตาของ WordPress ตอนที่ยังไม่ได้ติดตั้ง ธีม WordPress แล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้ง ปลั๊กอิน WooCommerce นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดตั้ง WordPress บนเว็บไซต์จริงนะครับ